เนี่ยนะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อะไรมาบ้างอะ ระดับความเข้มเสียงแปดสิบเดซิเบลอะไอ้แปดสิบเดซิเบลคือตัวอะไรคือตัว เบต้าเขาถามว่าจะมีความเข้มเสียง ในหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรเท่าใดแสดงว่าโจทย์ถามหาตัว I นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสูตรที่ใช้นี่นะ เธอต้องใช้สูตรว่าอะไร เบต้าเท่ากับสิบ ล็อก I ส่วน I ศูนย์ I ศูนย์ไม่บอกเธอเธอต้อง รู้ว่ามันคือ สิบกำลังลบสิบสองวัตต์ต่อตารางเมตร คุณก็ทอคอซะแทนค่า นะ แทนค่าเบต้าก็คือแปดสิบเท่ากับสิบล็อกล็อกอะไรจ๊ะล็อก I ส่วน I ศูนย์ I ศูนย์คือสิบกำลังลบสิบสอง สองข้าง เอาอะไรตัดนะเธอว่าเอาอะไรตัดดี สิบตัดเอาสิบหารแปดสิบได้แปด สิบหารด้านขวาได้เป็นล็อก I ส่วน สิบกำลังลบสิบสอง ฐานอะไรเนี่ยฐานอะไรเนี่ย ฐานสิบเอาสิบดันแปดไงก็ได้เป็นสิบยกกำลัง แปดเท่ากับ I ส่วน สิบกำลังลบสิบสองจะหา I ไง ก็เอาสิบกำลังลบสิบสองเตะขึ้นไปคูณนี่สลับที่กันซะก็จะได้ I เท่ากับสิบกำลัง แปด คูณสิบกำลังลบสิบสองเพราะฉะนั้นจะได้ I เท่ากับสิบกำลังลบสี่ วัตต์ต่อ ตารางเมตร โอเคไหม นะแค่นี้เป็นคำตอบค่ะ